เยาวราช บรรยากาศอาจจะคุ้นเคยนะครับสำหรับคนที่ชอบมาแถวนี้นะฮะ เยาวราชเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไร เพราะผมเชื่อว่าหลายคนชอบไปทับศัพท์ว่าเยาวราชเยาวราชเวลาฝรั่งถามใช่ไหมครับ ไม่ใช่เลยครับเขาเรียกว่าง่ายๆเลยครับ Chinatown นะครับ So today I'm going to Chinatown to go and see some Chinese people and try some Chinese food นะครับไปกินอาหารจีนไปเจอคนจีนนะครับ ไปเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมจีน แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ผมจะไปซื้อของ ให้กับมาม่า ของเจ๊ผมครับ พอเราพูดถึงคำว่า Chinese เนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีภาษาจีนนะครับ แต่ภาษาจีนเนี่ยที่หลักๆที่คนไทยรู้จักเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่ภาษาใช่ไหมครับ อย่างเช่น จีนกลางครับ จีนกลางไม่ได้เรียกว่า Middle Chinese จีนกลางเขาเรียกว่า Mandarin นะครับ Mandarin M A N D A R I N ส่วนจีนกวางตุ้งเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักครับ นึกว่าไปทับศัพท์ควางถุงควางเทิงควางทงนะครับ ไม่ใช่นะครับ กวางตุ้งเขาเรียกว่าอันนี้เลยครับ Cantonese นั่นเองครับ C A N T O N E S E Cantonese ก็คือภาษากวางตุ้งนะครับ มีหลายภาษาครับ ภาษาจีนมีเยอะมากนะครับ อย่างเช่นแต้จิ๋วไหหลำมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าอยากให้รู้จักครับ Mandarin กับ Cantonese นะครับ นี่ฮาวมา ภาษาแต้จิ๋วเขาเรียกว่าฮวงนัง and อังมอ ผมรู้ครับผมรู้แน่ เยาวราชเขาดังเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพวกยานะครับ ยาจีน ยาแผนโบราณต่างๆ เยอะมาก ไอ้ร้านขายยาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไร เพราะผมเจอพ่อแม่พี่น้องหลายท่านครับ นึกว่าร้านขายยา คือร้านเป็ดครับ Duck Store หลายคนสะกดผิดหรือออกเสียงผิดครับ กลายเป็น Duck Store คือร้านขายเป็ด ไม่ใช่นะครับ ถึงแม้ว่าเยาวราชจะมีเป็ดเยอะ ไม่ใช่ Duck Store แต่เขาเรียกว่า Drug Store นะครับ D R U G แล้วก็ S T O R E นะครับ Drug Store ที่จริง drug เนี่ยก็ถ้าแตกแขนงเข้าไปอีกนะครับ ก็คือยาหรือยาเสพติดก็ได้ แต่เราอยากจะให้มันเป็นสะอาดสะอาดนะครับ ก็คือ drugs ก็คือยา ส่วน store ก็คือร้านนั่นเองครับ S T O R E ก็คือร้านนะครับ แต่มีอีกหนึ่งคำครับที่ผมว่าเราควรจะรู้จักนะครับ pharmacy นะครับ P H A R M A C Y pharmacy ก็คืออีกหนึ่งคำของร้านขายยาครับ มีอยู่สองคำนะครับ pharmacy หรือว่า drug store นะครับ drug store ไม่ใช่ duck store นะครับงาบงาบ เดินผ่านมาหลายร้านเนี่ยนะครับ ผมสังเกตเลยครับว่าหลาย ๆ กิจการที่เยาวราชเนี่ยหรือที่ไชน่าทาวน์เขาจะเป็นห้างหุ้นส่วนครับ แล้ววันนี้ครับมาเจอคำว่าห้างหุ้นส่วนติดอยู่ที่ร้านเลยครับ นี่นะฮะ partnership นะครับ partnership P A R T N E R S H I P ก็คือห้างหุ้นส่วนนั่นเอง เพราะคำว่า partner นะครับ partner ก็คืออะไรที่มาเป็นคู่ อย่างเช่นนะครับ อยู่กันเป็นคู่ก็เป็น partner ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจด้วยกัน 2 คนก็คือเป็น partnership เหมือนกันนะครับ นี่แหละครับห้างหุ้นส่วนก็คือ เกาลัด เกาลัดนี่นะครับ เขาเรียกว่า chestnuts นะครับ chestnuts C H E S T N U T S นะครับ chestnuts นะครับ chestnuts คือเกาลัดนั่นเองครับ มาเยาวราชต้องเจอแบบนี้ครับ
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. Everybody was kung fu fighting.
โอ้โห ถ้าไม่มีใครมาบอกว่าเป็นคนไทย หรือมีคนมาพูดภาษาไทยกับผมเนี่ย ผมจะนึกว่าผมอยู่ที่ประเทศ China แล้ว แล้วดูสิครับ ดูขนาดตู้โทรศัพท์สาธารณะเลยครับ ยังเหมือนเมืองจีนเลยครับ public phone นะครับ public สาธารณะนะครับ public P U B L I C public phone นะครับ phone ก็คือโทรศัพท์ ส่วนตู้โทรศัพท์เขาเรียกว่า phone booth นะครับ B O O T H ที่คนไทยชอบเรียกว่า booth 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 เนี่ย public phone booth นะครับ public phone booth เดี๋ยวต้องไปโทรไปหาอาเจ้ของผมก่อนนะครับว่าเจ๊ของผมเขาต้องการอะไรจากที่นี่หรือเปล่า This is a หมูยองหมูยองนะครับ คนจีนชอบทานหมูหยองมาก ผมว่าเดี๋ยวนี้คนไทยชอบทานหมูหยองกันทั่วประเทศแล้วครับ เวลาโดยเฉพาะกินข้าวต้มหรือไม่สบายครับ หมูหยองครับ นี่เลยครับ shredded pork นะครับ shredded pork pork เนื้อหมูนะครับ แต่ shredded S H R E D D E D shredded pork คำว่า shred นี่ก็แปลว่าฉีกเป็นเสียงๆเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นนี่แหละครับ หมูหยอง shredded pork เดี๋ยวซื้อเอาไปกินข้าวต้มกับมาม่าวันนี้นะครับเราเห็นเลยนะครับว่ามันมีภาษาจีนเต็มไปหมดเลยครับเต็มเยาวราชเลยแล้วส่วนมากแล้วอันใหญ่ๆพวกนี้มันก็เป็นห้างทองนั่นเองดังนั้นคนมาเมืองเยาวราชหรือไชน่าทาวน์ของเราเนี่ยเขาจะต้องมาซื้อทอง ห้างทองเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า goldsmith นะครับ G O L D แล้วก็ S M I T H goldsmith คือพวกช่างทุบทองให้มันมาเป็นแปรรูปนะครับดังนั้นเนี่ย goldsmith ก็คือห้างขาย
It was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning.
ใช่ฮัลโหล คนนะไม่ใช่ผี
อ๋
โอ้ย
อนี่ไม่ใช่ผีนะครับ
ทำไมหรือมาด้อมๆมองๆอยู่แถวเนี้ยหรือไปไหนเนี่ยทำอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อI'm lost, I'm lost.
โอ้ว่าอย่างนี้ไม่ลอกแล้วล่ะ
โอ้ I'm lost ก็คือหลงทางก็คือคำเดียวกันละครับ ว่าแต่where are we? Where are we?
อ๋ออยู่ที่ไหน เยาวราช
อ๋อยมราชอ๋อ
ไม่ใช
เพิ่งมายมราช
่ เยาวราช is the place of Chinese people live you know
อ๋อ I know what you mean.
เออ
Chinatown.
เนี่ยใกล้ตรุษจีนแล้วรู้เปล่า
อ๋อ nearly Chinese New Year.
ใช่แล้ว
ใกล้จะถึงวันตรุษจีนแล้วใช่ไหมครับ
ตุ๊ดจีนเหรอบ้าเฮ้ยตุ๊ดจีน
โทษทีครับพูดผิดนะครับ
สนุกจังนั่งเลยหรือไปดูดิ
อ๋อเหรอครับ อ๋อ คือเข้าไปข้างในทางนี้ก็คือเยาวราชนี่เองครับแม่ ขอบคุณมาก อาแปะครับ Chinaman Mr. Chinaman โอ้แม่ดูสิครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือหูฉลามนี่เองนะครับน่ากินจังเลยนะครับ ซึ่งชาวจีนจะชอบทานกันมากๆใช่ไหมครับ หูฉลามง่ายๆนะครับภาษาอังกฤษคือ shark fin นั่นเองครับ shark fin ครับมา
ไอ้ เฮ้ย
หายตัวเร็วมากเลยครับ
เรื่องนี่มั่วจริงๆเลยนะ
อะไรฮะ
หูฉลาม shark fin อะไรมันต้อง shark ear ear shark
โธ่แปะเดินอยู่ตามถนนในเยาวราชแปะหัดดูป้ายมันสิครับเนี่ยครับง่ายๆนะครับ shark fin เห็นไหมฮะโอ้โห
Shark fin เหรอ
ใช่ครับ โอ้ยแปะ
อะ
อันนี้เขาเรียกอะไรแปะ
เกาลัด
อ๋อแปะคันเหรอมาเดี๋ยวเกาให้ครับเกาให้
โอ้ยจะมา scratch ว่าทำไม
อ้าว
โอ้ I'm not itchy นะเฮ้อ
อ๋อไม่ได้คันเหรอครับ
เออไม่คัน
อ้าวแล้วมันเกาอะไรล่ะครับผมก็ไม่เข้าใจผมรู้จักแต่คำว่าเกาคือ scratch เลย
เกาลัดอะเกาลัดภาษาอังกฤษเรียกว่า chestnut เออ
แต่แปะ
อะ
แต่ the owner is not here.
ใช่
เจ้าของร้านไม่อยู่พอดีเลยแปะ
โน
ดังนั้นผมว่านะผมจะขออนุญาตลองเกาหน่อยนะ
เกาอะไรแล้วโอ้
อ้าว
เขาเรียกว่าคั่วไหวไหมเนี่ย มาเดี๋ยวว่าสองเองอะ
สอนไงฮะแปะ
อย่างนี้นะ
ฮะ
โอ้
แปะทำอะไรแปะโอ้โห
ก็คั่วเกาลัดไง
โอ้โห
ขนลุกเลยเหรอ
โอ้โห goosebump นะครับ goosebumps goosebumps ก็คือขนลุกเลยครับเนี่ยครับรูขุมขนอย่างอาหารแล้วครับ
กูส บัม โอ้โห
โอ้โหหิวแล้วครับ
ดีมาก
ไปกินดีกว่าครับแปะ
ไปกินข้าวได้ไป
แปะนี่อะไรครับแปะ
นี่ไง The Crab with the กะหรี่ซอก
โอ้โห the crab แปะ crab เนี่ยมันคืออุจจาระเหรอครับโอ้โห
โอ้
crab ปูต้องออกเสียงว่า crab ไม่ใช่ crap crap แปลว่าอึครับแล้วกุ้งครับแปะเนี่ยนะครับ กุ้
พองไงพอง
งนะครับกุ้ง
พอง
พองโอ้โหแล้วมันพองแล้วครับทางแล้วว่าถ้าออกเสียงพรน่ะพรก็แปลว่าหนังโป๊ได้ครับหรือแปลว่าบ่อน้ำอะครับ มันต้องออกเสียงว่าพรอนนะครับพรอน
พรอน
พรอน
พรอง
โอเคฮะ
<laughs> กิ้งเลยสุดยอดมาก
กิ้งเลย โอ้โหแปะ I'm so full ครับโอ้แต่ว่าแปะไม่กินไม่ทานเลยครับแปะ
ทำไมไม่กิน
Why didn't you eat any food?
I eat always you know กินอยู่ตลอดเวลากินจนอิ่มแล้ว I'm full
โอ้โหแหมไม่ต้องมา burp ไม่ต้องมา burp ใส่หน้าผมก็ได้นะครับโอ้ ครับแปะไม่เป็นไรครับวันนี้ผมกินโอ้โหผมเกรงใจมากครับผมกินแบบล้างผลาญมากครับปลาเปลือกุ้งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเลี้ยงเองแล้วกันนะ
โอ้ย
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์
950 บาทครับ
950ได้ครับพี่ผมเดี๋ยวผมเลี้ยง
เดี๋ยวถามนิดนึงครับผม
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นคุยอยู่คนเดียว คุยอยู่กับใครครับ
อ๋อผมอะครับโอ้โหนี่ครับไม่รู้จักแปะผมแปะครับแปะ
ครับ
อ้าวแปะผมไปไหนอะครับ
อยู่คุณก็จะคุยคนเดียวตั้งนานแล้วนี่ไม่เห็นมีใครเลยครับผม
ฮะ เฮ้ยคุณพูดเล่นนะฮะ
ก็ไม่เห็นมีใครอยู่กับคุณคุณก็คุยตั้งนานตั้งแต่ทานข้าวตั้งแต่แรกแล้วครับ
ไม่น่าครับเขาบอกว่าเขากินแต่ อย่างนี้ก็เรียกว่าผีใช่ไหมครับพี่
เฮ้ยประมาณนั้นเลย